ก็ขอสวัสดีมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆ FC และครูบาอาจารย์ที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube ชัดเดิมบาง วันนี้ ผมได้นำหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ เป็นพระหล่อโบราณ ตรงนี้ เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน คือ อัตลักษณ์เบื้องต้นนะครับเพื่อนๆ เป็นลักษณะ เป็นพระหล่อนะครับ อันนี้หล่อโบราณ แต่ความสวยงามนี่ ค่อนข้างจะ หย่อนนะครับหย่อนความสวยนะครับองค์นี้ พิมพ์ท่านจะสวยด้านหลังนะครับ เพราะพิมพ์ จะเป็นพิมพ์ประกบนะครับ ส่วนด้านหน้า จะออกลักษณะ ที่นั่งเอี้ยวลักษณะนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ เป็นการโดนจับนะครับ จับพิมพ์นะครับจับ หุ่นเทียนนะครับ จับลักษณะนี้นะครับ ก็เลย ทำให้ดึงหุ่นเทียนซึ่งยังไม่ แห้งเต็มที่ก็คือจะโยมานิดๆนะครับดูลักษณะจะเอียงนิดๆนะครับลักษณะการจับ ก่อนที่จะเอาหุ่นเทียนนี้ไปพอกดินงัวนะครับ ลักษณะนั้น แต่ว่าอัตลักษณ์เบื้องต้นนะครับ ถึงจะ ด้านข้างนะครับริ้วจีวรจะไม่สวยงามนะครับ แต่ ในซอกก็ยังคมอยู่นะครับเป็นเส้นคมวิ่งเข้าหาสังกตินะครับ แล้วเพื่อนๆมาดูก้นนะครับ คือหงายก้นอย่างนี้ 1000% เลยครับ เพื่อนๆดูนะครับมันจะมีเม็ดติ่งเม็ดเดือดนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นลักษณะเป็นจุดเป็นตุ่มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องการันตีนะครับว่าพระถึงยุค มีการ หล่อโบราณนะครับ เรามาดูรายละเอียดกัน อันนี้ความชัดเจนของฐานนะครับของก้านชนวนนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ฟันธงได้นะครับเพื่อนๆถ้าเจอแบบนี้นะครับเยิ้มๆเปรอะๆแบบนี้ คือของที่ถึงยุคนะครับจะไม่มีความ แน่นอนหรือว่า มีความมาตรฐานจะไม่มีนะครับ ที่เป็นยุคต้นของท่านจะไม่มีความมาตรฐานเลยนะครับ ดูลักษณะ เนี่ยริ้วจีวรนะครับอันนี้คือ พิมพ์ เก็บแต่งได้ไม่สวยนะครับอย่างนี้ไม่สวย แต่ว่า เพื่อนๆดูนะครับตรงมุมนี้นะครับตรงปลายมือนะครับ ติ่งนี้ครับ มีเนื้อหินใสๆอยู่ใน เนื้อของพระเลยครับเป็นหินใสนะครับ หินใสแบบออกไม่ใส่โจ๊ะนะครับใส่ เพื่อนๆดูแล้วครับดูให้ดูอันนี้คือหินนะครับ อันนี้ฝังอยู่ใน องค์พระเลยครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ลักษณะนี้ก็คือเป็นการหล่อโบราณ เพราะว่าลักษณะของ มีหินหรือว่า มีแร่ ฝังมาในองค์พระนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ ความคมชัดนะครับ ก็พอประมาณนะครับด้านหน้า ส่วน เรื่องความสวยงามก็จะย่อนครับจะย่อนไปหน่อยแต่ว่าอัตลักษณ์และสวดทรงนะครับยังเป็นหลวงพ่อเงินอยู่นะครับ แต่ที่ลักษณะของทรงพิมพ์เป็นแบบนี้ก็คือ มีการจับนะครับ การจับด้านบนนะครับจะยุบเป็นรอยมือแล้วครับ ไม่ใช่รอยมือครับแต่จะทำให้เรารู้นะครับว่าหัวท่านเบี้ยวนะครับ เศียรท่านนะครับดูลักษณะนะครับ ถ้าเป็นองค์ที่ ปกติ หน้าท่านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่ตรงนี้ ยุบลงไปเห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นการจับหุ่นเทียนครับตอนตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่ม ลงมือทำการ เทนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นนะครับ ที่ดู เพื่อนๆดูนะครับเบื้องต้น ก็ เขาเรียกว่า มี ร่องรอยของการ เท ก็คือจะทิ้ง นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ เป็นคราบดำๆนี่คือเป็นผิวเดิมเลยนะครับ ที่ ยังไม่ได้สัมผัสแต่ต้อง เหมือนเป็นขี้เบ้านะครับเหมือนเป็นขี้เบ้า มีเนื้อเดือดเนื้อเกินครับด้านหลังนี่เนื้อเดือด2 เม็ดเลย แล้วเนื้อท่านก็ เป็นเนื้อผสมนะครับลักษณะนี้ผมดูแล้วคือมีหลายสีหลาย มวลสารที่ผสมมาในองค์นะครับ ลักษณะเม็ดติ่งเม็ดเดือดนะครับ แบบนี้ก็ยืนยันได้นะครับเพื่อนๆถ้ามีเม็ดติ่งเม็ดเดือดเราก็ถือว่า อย่างน้อยก็ มีตัวนี้ไปบวกกับตัวนู้น ไปบวกกับตัวนี้ ก็จะ 3-4 จุดก็ทำให้เรายืนยันได้นะครับ มาบวกกับใต้ฐาน ลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ คือของที่ ถึงยุคนะครับจะไม่มีคำว่ามาตรฐานนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นเดือยกลมๆก้านชนวนกลมๆ นั่นคือเป็นการถอดมานะครับ คือเป็น ฉีด เขาเรียกว่าเครื่องแว็กนะครับฉีดแว็กมานะครับ ลักษณะองค์จะออกมาเป็นแบบนั้นก้นจะเป็นวงกลม ส่วน ทุกองค์ที่ผมเอามานะครับผมมั่นใจนะครับว่าเป็นมาตรฐานเลยนะครับ องค์นี้สามารถจะไปถามใครก็ได้ว่าลักษณะการตัดตูดลักษณะนี้มาตรฐานหรือเปล่า เห็นตูดอย่างนี้ก็หยิบได้เลยนะครับถึงพระจะไม่สวยองค์นี้ได้มาราคาย่อนๆครับ อ่อนๆเลยแล้วครับ แต่ก็ยังยืนยันความเป็นพระแท้นะครับ โดยที่ว่ามีเนื้อแร่ มีหินมีแร่มีอะไรติดอยู่ ตรงปลายมือนะครับ มีเป็นหินนะครับ แล้วก็ตรงสังกตินะครับ ในช่องสังกติเห็นไหมครับ ตรงรอยแตกนะครับ นี่ครับ จะมีหินอยู่ เป็นเหมือนลูกรังขุ่นๆบอกไม่ถูกนะครับ แต่ฝังอยู่ในเนื้อพระนะครับ อันนี้มาพร้อมองค์พระเลยเนี่ย หินลักษณะนี้ มาพร้อมองค์พระ ไม่ใช่มาทำทีหลังหรือมายัดทีหลังเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ พิจารณานะครับที่เบ้ามี เม็ดติ่งเม็ดเดือดมี ความชัดเจนหรือว่าความเป็นหลวงพ่อเงินก็ยังมีอยู่ ล้ำสันบึกบืนแต่เพียงแต่ว่าทรงพิมพ์ท่านก็คือ จะออก ไม่สมบูรณ์ นิดหน่อย ด้านศีรษะนะครับ ด้วยวิธีการจับแตะต้องนะครับ มีหลายพุทธลักษณะนะครับหลายลักษณะหลาย วิธีการผลิต แต่ริ้วจีวรนี้นะครับเส้นริ้วจีวรปลายริ้วจีวรนะครับด้านข้างองค์นี้นะครับด้านนี้นะครับ ก็ยังเป็นเส้นคม วิ่งเข้าใต้สังตินะครับ ความชัดเจนของหลวงพ่อเงินก็ยังอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นจุดดูด้วยนะครับเพื่อนๆ ก็พิจารณารอบๆนะครับ เพื่อเราจะได้ไม่ตกรถหรือตกม้านะครับก็ ผมก็มีสมัย ก่อนก็สะสมไว้น่าจะเหยียบร้อยเหมือนกันครับ แต่องค์ไหนที่ นอกประเด็นหรือว่าก้นกลมหรือลักษณะนี้ก็ผมก็จะเคลียร์ออกหมดครับ เอาไปให้พวกกันศึกษากัน ใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ พิจารณานะครับพิจารณา ความชัดเจนขององค์พระนะครับความเก่าของเนื้อ ยุบ มีย่นมีหลุมมีบ่อมี เกณฑ์โลหะนะครับลักษณะของเนื้อนะครับนี่แตกแบบนี้ยุบย่นเนี่ยข้างสติ แต่ตรงนี้จะแต่งพิมพ์ไม่สวยครับยอมรับว่าไม่สวย แต่ก็ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับไม่มี องค์นี้ถ้าเดยแบบนี้ถอด <laughs> ผมก็ยอมแล้วครับเดยแบบนี้ถอดไม่ได้นะครับเพื่อนๆทำไม่ได้นะครับ ถ้าใครเก่งทำให้ดูหน่อยทำไม่ได้นะครับ อันนี้คืออัตลักษณ์ของ เฉพาะองค์ไหนองค์นั้น จะไม่มีการเหมือนกันครับหมื่นองค์ก็ไม่เหมือนกันครับต้องมีความแตกต่าง จะไม่มีองค์ที่สองเหมือนกันเป๊ะไม่มีครับผมกล้าพนันเดิมพันได้เลย ทั้งรูปทรงลักษณะ ถ้าช่อเหมือน ด้านหน้านี่ก็จะไม่เหมือนนะครับก็จะคนละรูปแบบคนละลักษณะ อาจจะเหมือนกัน 100% นะเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า หลวงพ่อเงินท่านทำองค์ต่อองค์นะครับวิธีการผลิตองค์ต่อองค์ เพราะฉะนั้นแล้วจะไม่มีคำว่าองค์ที่สองนะครับเพื่อนๆพิจารณาแบบนี้ ของเราต้องไม่เหมือนใครนะครับหลวงพ่อเงิน ของเราเหมือนคนนั้นจังเลยพิมพ์มาเหมือนนะครับได้แต่ว่าอัตลักษณ์และ รูปลักษณะของพิมพ์ของพระจะไม่เหมือนไม่ได้นะครับ อย่างเม็ดติ่งเม็ดเดือดจะมาเหมือนกันทั้งสององค์ก็ไม่ได้นะครับ ต้องมีองค์ถอดนะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่ยาก ก็หลายคลิปแล้วเนาะก็เพื่อนๆก็เข้าใจแล้วล่ะก็มั่นใจว่าหลวงเพื่อนๆก็คงจะดูหลวงพ่อเงิน กันเป็นทุกคนแล้วนะครับสำหรับสมาชิกหรือว่า FC จริงๆก็ คงจะได้เห็นมาเป็นเกือบ10 องค์นะครับ ลักษณะก้นลักษณะการตัดกันจะแตกต่างนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ จะไปคนละทิศคนละแนวนะครับ จะไม่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ใช่เป็นจุด ตายตัวไม่ได้นะครับตูดจะไม่เหมือนกันนะครับ พระแท้เหมือนกันแต่ ลักษณะการทำช่อของช่างฝีมือช่างก็จะไม่เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ สามองค์นี้ก็จะคนละช่างเลยครับ 3-4 องค์นี้คนละช่างเลยครับ เพื่อนดูนะครับ แต่ว่าเหมือนกันถึง 80-90% คือพิมพ์นิยมครับ นี่คือพิมพ์นิยม เพื่อนๆสังเกตนะครับแล้วก็พิจารณาดูผิวดูเนื้อดูสี ทองแดงเถื่อนก็มีนะครับเพื่อนๆทองแดงเถื่อนก็มีอย่าคิดว่าไม่มี <coughs> หลวงพ่อเงินถ้าเป็น โลหะโบราณนะครับใครจะมีหลายเนื้อ มีเนื้อเงินยวง มีเนื้อ อะไรต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างจะหลากหลาย จุดนี้ค่อนข้างจะหลากหลาย แต่ละสีแต่ละองค์ก็ จะมีความ เด่นไปคนละทาง สวยไปคนละแบบ เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่สามารถที่จะ กำหนดได้นะครับเราไม่สามารถจะกำหนดได้ว่า ในยุคนั้นเนื้อของท่าน หลวงพ่อเงินก็คือจะหามวลสารหรือหาโลหะ ใดได้มากกว่ากันหาทองแดงได้มีทองแดงเยอะก็จะออกไปอีกโซนหนึ่ง มีดีบุกเยอะก็จะออกอีกโซนหนึ่งมีเนื้อเงินเยอะก็จะออกอีกโซนหนึ่ง คืออยู่ที่การผสมครับของมวลสาร ไม่ได้เกี่ยวว่าหลวงพ่อเงินจะต้องสีเหมือนกันจะต้อง ผิวเหมือนกันจะต้องเนื้อเหมือนกันไม่ใช่นะครับ ท่านมีกระทั่งเนื้อนาคไม่มีอย่างเดียวคือเนื้อทองคำครับ หลวงพ่อเงินยังไม่เคยเห็นเนื้อทองคำผมยังไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมา แต่ที่เนื้อนาคผมเห็นมา3องค์นะครับ ลักษณะเนื้อนาคแบบนี้นะครับ มีแล้วผมเจอมา3องค์และ2-3องค์นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับ ลักษณะการ พิจารณาของผมก็คือผมดู เป็นหล่อโบราณก่อนครับเป็นหล่อโบราณก่อน ลักษณะก็คือถ้าหล่อโบราณเราก็ค่อนข้างจะ ฟันธง ลักษณะตูดนะครับ โอเคครับผม ก็ ต่อไปก็คงจะ มีอีกชุดหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพบกันนะครับใน EP ต่อไป สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกผู้ทุกคนนะครับ ให้ทุกคนมีความสุขความ สบายใจ กินอิ่มนอนหลับทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ